หมดอีหลีนั่นแหล้วเงิน
พี่น้อง ต้มไก่แล้วแล้วเด้อค่ะ
ใช้เป็นแล้วบ่ที่หมดถ้าใช้บ่เป็นมันบ่หมด
อยู่ในหม้อพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะต้ม
บ่แล้ว
ไก่
คันใช้บ่เป็นนี่
พี่น้องเอ้ยหวยลาวพัฒนาออกห้าสี่ศูนย์สอง
บ่หมด อีหลีแล้วจ้ะ
บอกเพื่อนไปสี่ศูนย์มาออกอยู่กลางๆพี่มาออกอยู่
คันใช้เป็นแล้วมันหมด บ่
หลักร้อยไปสี่ศูนย์สอง
ยังที่หลายทั้งที่หน่อยก็ใส่มันจังซั่นล่ะแต่ว่ามันหมด
บอกเพิ่นวิ่งศูนย์กับหนึ่งกับเขาหลักศูนย์อยู่เนาะพี่น้องเนาะวิ่งเนาะวิ่งศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ถ้าว่าใส่บ่เป็นบ่จะไปซื้อหยังนั่น ยังคือเก่า
บอกเพิ่นสี่ศูนย์ก็ออกอยู่ดอกสี่ศูนย์มีอยู่แต่ว่าหัน
เอาอีหลี
อยู่หลักไอ้ร้อยเนาะค่ะเนาะหลักร้อย กับหลักไอ้สิบ
โอ้ยบ่ซื้อ
สี่ศูนย์สองพะนะพี่น้องผู้ใดถือก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อแต่ว่าแอดก็ว่า
ที่ ที่ก็บ่ซื้อ แย่นี่
เลขวิ่งมาศูนย์กับ มาศูนย์กับไอ้หนึ่งเนาะเลขลาวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะบอก สี่ศูนย์
ตาย
สี่หนึ่งหาหนึ่งนั่นแหละนะคะสี่หนึ่งหาหนึ่ง
ไก่ตัวเท่าไหร่จ้ะ
แซ่บๆนำกันพี่น้องกินอยู่บ้านพี่น้องคือเขา
โลครึ่ง
มีแจวค่ะมีแจว มีแจวพริกผงพี่น้องค่ะกินอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าค่ะ ต้มไก่บ้านแซ่บๆใส่สมุนไพร
ซุปน้ำมัน
มีใบ มีใบกะเพราพี่น้อง
ก็บ่ขึ้นมาแตโดดแล้วนี่มาห้อง
สมุนไพรมีใบกะเพราใบบักเขียบ
ข้าง
แล้วก็ใบม่อนพี่น้องค่ะใบบักเอ่อบักสัง ใส่หมักสังแซ่บๆค่ะ
ไปไปกิน
จัดไปเด้อสิบหก สิงหาคมหกเจ็ดนะคะวิ่งเก้ากับหนึ่งนะคะจัดไป สี่หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่งนะพี่น้องเด้อ จัดไปค่ะ กินอยู่บ้านพี่น้องคือเก่าค่ะฝากแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเด้อมื้อนี้ก็เกียบถือกเนาะหวยลาวพี่น้องค่ะไปออกสี่ศูนย์สองบอกสี่
เอามาเอามา
กินโลดกินแล้ว
ศูนย์อยู่
กินได้ป่ะ
แต่ว่าไปออกอยู่หลัก
มามา
ร้อยนะคะเนาะ ออกเลขสามตัวสี่ศูนย์สอง ถ้าออกสองสี่ศูนย์นี่ก็สิ
เดี๋ยวยังไงก็กิน
พี่น้องก็สิถือคือว่าล่ะเนาะ
ซุปน้ำไม้
มันทำไมต้องจับ
ไปออกอยู่ทั้งหน้าพี่น้องค่ะ
มันกินแข้งมันดีไร
มาแล้วครับชิงแล้ว
กินนำกันแซ่บๆอยู่บ้านพี่น้องคือเขาอย่าไปเพิ่นทำไมตัว
มันแข้งแล้ว มันแข้งปลูกไว้ได้อยู่หน้า
ตัวลงแล้วนางไก่
เนอะนั่นนะผม
ผักไทยก็ปลูกไว้ได้
อ่ะกินกินค่ะกิน
มาแล้ว
กินกันเลยค่ะลงมือก่อน
ไปกินนะ
จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ
เนอะ
จัดไปค่ะจัดไป สายวิ่งนะคะกินต้มไก่พี่น้องค่ะ
หูตาเลย
กินต้มไก่ต้มกา แซ่บๆมื้อนี้นะ
เด็ก
จัดไปได้อพี่น้องเด้อสิบหกสิงหาคมหกเจ็ดวิ่งเก้ากับหนึ่งนะคะจัดไปเก้าหนึ่งหนัก
หนูมากครับ มาในวันเนาะ
บัดนี้
หนักหลดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนักหนักพี่น้องค่ะจัดไป
จอยมันหนาวมันมัน
มากินได้แม่
สิมีโค้ง
ไม่หิว
ไทย
มันไม่ได้หิว
สุดท้ายให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อจัดไปค่ะกินอยู่บ้านพี่น้องคือเก่าค่ะ
มันกินแรกน่ะ
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ